สวัสดีค่ะ ไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้นะคะป้าโอ๊ตลองไลฟ์อุปกรณ์สองอันเลยนะคะ TikTok หนึ่งอัน Facebook หนึ่งอันนะคะผมไม่เคยไลฟ์ใน Facebook มาก่อนนะ ปกติแล้วไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถือหรือ iPad อะไรเลยไง ใช้แต่คอมพิวเตอร์นะคะ วันนี้อยากลองสิ่งใหม่ที่ไม่เคยทำนะคะ ตาก็จะมองบนบ้างมองล่างบ้างนะ เพราะว่าไลฟ์สองที่นะคะ พูดถึงผู้หญิงที่หาแฟนฝรั่งดีกว่า ใครที่ติดตามใน YouTube บ้าง หรือไม่มี <laughs> ไปดูที่ช่อง OathkaExamine นะคะ คุยถึงสายฝอหาแฟนฝรั่งนะคะ เน้นผู้หญิงอายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วกัน ผู้หญิงอายุน้อย ฟังได้ไหม ฟังได้ค่ะ ด้วยความยินดีนะคะ ใน Facebook ถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่ ไม่รู้ว่าจะทำเป็นหรือเปล่านะคะ ครั้งแรกจริงๆ ส่วนใน TikTok นี่ ก็พอได้บ้างนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ผู้หญิงที่หาแฟนฝรั่งตอนอายุเยอะๆเนี่ยนะ คุณต้องรู้ความต้องการตัวเองให้แน่ๆก่อนนะว่าทำไมคุณถึงอยากมีแฟนเป็นฝรั่ง เพราะว่าคุณต้องมีคำตอบให้ตัวเองเพื่อไปคุยกับฝรั่งกับผู้ชายนั่นแหละ โอ๊ตดูจากวิดีโอของคนอื่น มีคอมเมนต์ผู้หญิงอายุ สี่สิบเก้า ห้าสิบ กว่า ใกล้ๆ หกสิบ ก็มีอย่างเงี้ย อยากมีแฟนฝรั่งเยอะเลยนะคะ ใครที่ไม่รู้ตัวเอง คุณทำความรู้จักตัวเองก่อน ว่าเออทำไมฉันถึงอยากมีล่ะ อายุเยอะแล้วเนี่ย อยากทำงานเพื่อหาเลี้ยงตัวเองด้วย หาเลี้ยงผู้ชายด้วยหรือเปล่า หรือฉันไม่อยากทำแล้ว ฉันอยากได้ผู้ชายที่แบ่งเงินให้ฉันใช้ ก็จะเป็นข้อมูลที่ทำให้คุณเนี่ยไปพูดคุยนะคะ ใครที่คุยถึงเรื่องเงินเยอะๆๆๆๆๆนะ ก็ไม่ใช่แนวโอ๊ตหรอก แต่ ถ้าคุณมาคุย มาปรึกษามาสอบถามความคิดเห็น โอ๊ตจะไม่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐาน โอ๊ตจะเอาความต้องการของคุณเป็นบรรทัดฐาน และ บอกให้ ว่าคุณน่าจะคิดอะไร น่าจะต้องคุยอะไรนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย สิ่งที่คุณ ควรจะทำความรู้จัก คือ คุณอยากมีชีวิตแบบไหน เมื่อคุณมีผู้ชายฝรั่งเป็นตัวเป็นตนของคุณแล้วเนี่ย แล้วอยู่กับเขาเนี่ย คุณต้องถามสิ่งนั้นๆเลยนะคะ รวมไปถึงเรื่องเงินด้วย เรื่องเงินเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญมากๆในการใช้ชีวิต จะเป็นชีวิตคนเดียวหรือชีวิตคู่ก็ตามนะคะ ความต้องการของคุณ คุณไม่ต้องไปใส่ใจ เสียงนกเสียงกา เสียงแมลงหวี่แมลงวัน หรือเสียงมนุษย์คนใดเลยนะคะ ที่ ว่าคุณ เพราะ เขาไม่ได้ให้ชีวิตคุณในแบบที่คุณอยากมี คุณเป็นคนที่ ทำให้ชีวิตคุณเป็นแบบที่คุณอยากมี ตอนนี้โอ๊ตกำลังมองที่ Facebook มากกว่าใน TikTok <laughs> ชอบใน TikTok เพราะว่าใน TikTok ใส่ฟิลเตอร์ หลอกหน้าสดได้ไง <laughs> พูดถึง เมียฝรั่งก่อนนะคะ มีหลายท่านที่เรียกตัวเองว่าเมียฝรั่ง โอ๊ตไม่ใช่ โอ๊ตไม่ชอบคำนี้ เป็นความส่วนตัว เป็นความชอบส่วนตัว เป็นอคติก็ได้นะคะ แล้ว คนที่มาพูดให้ฟังว่า ต้องทำแบบนี้แบบนั้น ต้องมีชีวิตแบบนี้แบบนั้น ภาพลักษณ์ที่เขาแสดงออกไม่ได้เหมือนโอ๊ตหรอก โอ๊ตใส่ชุดนอน โอ๊ตหัวยุ่งๆตลอดเลย อันนี้คือความเป็นตัวตนเวลาโอ๊ตอยู่บ้านนะคะ โอ๊ตไม่ได้ แต่งตัวอะไร ปกติก็ไม่ได้แต่งมากนะ ว่าชอบความสุขสบาย ไม่ใช่ความสุขสบาย ความสบายสบายของตัวเองเนี่ยแหละ โอ๊ตจะไม่มีการแต่งตัวแต่งหน้า โอ๊ตก็จะเป็นตัวตนแบบนี้ แนวที่คุณชอบ คุณก็ไปดูเขาเป็นไอดอลก็ได้นะคะ แล้วคุณก็ฟัง คำ ที่เขาแนะนำ แล้วคุณก็เลือกปฏิบัตินะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้ยึดติดกับภาพลักษณ์ คุณฟังสิ่งที่เขาแนะนำ แล้วคุณก็คิดตามว่าเป็นสิ่งที่คุณ เห็นด้วยไหม เออ เป็นวิธีนี้ไหมที่ชอบนะคะ ก็เอาไปปฏิบัตินะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่เป็นปัจจัยสำคัญ อย่างยิ่งยวด คือภาษา อังกฤษ เพราะคุณสื่อสารกับ ผู้ชายที่ไม่ใช่พูดภาษาไทย ใครโชคดี คุณเจอผู้ชายที่พูดภาษาไทยได้ ก็ดีไปนะคะ หากคุณสื่อสารภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่อง คุณจะมีปัญหา เรื่องความเข้าใจกัน แล้วคุณก็ใช้ Translate แปล แล้วก็ไม่รู้เลยว่า Translate เนี่ยเว็บแปลว่าที่ให้คำแปลคุณมาเนี่ย ใช่แบบที่คุณอยากสื่อไหม ส่วนทางฝ่ายชายเองเขาก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เว็บ แปล Translate เนี่ย โอ๊ตกำลังสับสนเรื่องภาษาว่าจะพูดภาษาอังกฤษภาษาไทยปนๆกันไปมั่วเลย <laughs> เว็บแปลเนี่ยจะแปลอะไร ให้กับผู้หญิงที่ฉันกำลังคุยนะคะ ภาษาสำคัญมากๆ โอ๊ตเห็นคอมเมนต์ของผู้หญิงหลายคนในวิดีโอคนอื่นนะ ภาษาอังกฤษฉันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ๊ตไม่รู้หรอกว่า แบบไหน ถ้าโอ๊ตไม่ได้คุยกับเขา โอ๊ตบอกไม่ได้หรอกว่าภาษาอังกฤษเขาดีแบบไหน ในมุมของโอ๊ต ภาษาอังกฤษที่ดีคือไม่ใช่แกมมาเป๊ะปังนะคะ คุยแล้วคุณเข้าใจในสิ่งที่ผู้ชายสื่อ แล้วคุณก็สามารถที่จะคุยแล้วก็ให้ผู้ชายเข้าใจ กรณีที่ผู้ชายสื่อสารภาษาอังกฤษด้วยนะ มีผู้ชายหลายคน จากต่างประเทศที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลักในประเทศ ก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเหมือนกัน นี่แหละปัญหาเกิดแน่นอนนะคะ ขายของให้ตัวเองก่อนนะ สอนภาษาอังกฤษจ้ะ สอนแบบไม่มีประโยคให้ท่องนะคะ ใครที่อยากได้ประโยคท่องไม่มี บอกเลย ยาก ใครที่ไม่เคยเรียนมาก่อน แล้วคุณอยากได้ประโยคท่อง ไม่ใช่แนวที่โอ๊ตสอนนะคะ คนที่เรียนกับโอ๊ตนี่ยากมากมากนะคะ คุณต้องทำใจ โอ๊ตสอนภาษาอังกฤษให้แบบปกติธรรมดาทั่วไป ไม่ได้สอนในแนวหาแฟนฝรั่งอย่างใดทั้งสิ้น ไม่มีประโยคท่องนะคะ คุณที่ อยากได้แฟนฝรั่ง แล้วคุณก็ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงพอ แล้วคุณก็ไม่รู้ความต้องการของตัวเอง คุณแค่คิดว่า ฉันอยากได้ แฟนฝรั่ง เหมือนกับผู้หญิงคนนั้นที่ฉันไปดูมาแก่กว่าฉันอีก อายุตั้งหกสิบกว่าแล้ว เขายังหาได้เลย แล้วก็ชีวิตดีๆ แค่นี้ไม่เพียงพอนะคะ ถ้าคุณอายุยิ่งเยอะนะคะ คุณยิ่งต้องรู้ความต้องการของตัวเองให้แน่ๆ คุณอยากมีชีวิตยังไงกับผู้ชายที่คุณเลือกเขาเข้ามาเป็นคู่ชีวิต คุณอยากไปอยู่กับเขาหรือเขาต้องมาอยู่กับคุณที่ประเทศไทย แล้วคุณจะอยู่กันยังไงแบบไหน เรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ผู้ชายที่มีรายได้เยอะ ในต่างประเทศอื่นโอ๊ตไม่รู้นะ เอาอเมริกาแล้วกัน มีข้อมูลใหม่มา หลังจากไปคุยตามติดสอยห้อยตามสามี ไปคุยกับที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ เขาเรียกว่า financial advisor <laughs> โชว์ skill ภาษาอังกฤษ <laughs> ไม่ได้เก่งมากอะแต่อยู่ได้สบายๆ ในอเมริกาคุยกับชาวบ้านรู้เรื่องตั้งแต่วันแรกที่มาเหยียบแผ่นดินเนี่ยเพราะสามีไม่ได้ช่วยอะไรเรื่องภาษาช่วยตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนสอนจนถึงทุกวันนี้สิบกว่าปีแล้วนะคะ รายได้ของผู้ชายนะคะ Thank you somebody invites me on TikTok to be host. I'm not ready now, okay? Let me talk to Thai people first. รายได้ของสามี มีจำนวนเท่าไหร่ ตรงนั้นเป็นรายได้ก่อนหักภาษี หรือหลังหักภาษีแล้วเหลือเท่าไหร่ คุณต้องรู้ตรงนี้ด้วยนะ นี่คือสิ่งที่คุณเอาไปคุยกับผู้ชายได้ถามไปเลยค่ะ หลายคนเนี่ยนะ ไม่คุยเรื่องการเงินตั้งแต่เนิ่นๆ เพราะกลัวว่าฉันจะเป็นผู้หญิงหน้าเงิน เหมือนกับใครๆที่เขาคอมเมนต์ว่าไว้เพียบ ฉันกลัวว่าฉันจะถูกตราหน้าว่าถ้าไม่มีเงินไม่เอา ไม่มีเงินไม่เอาค่ะ ไม่มีเงินมากพอที่จะดูแลตัวเองและตัวฉัน ตัวเองคือตัวเขา ตัวฉันคือตัวเรา ไม่เอาค่ะ เพราะอะไร เพราะเราแก่แล้วค่ะ เราอายุเยอะแล้ว เราไม่ใช่เด็กวัยรุ่นอายุยี่สิบ อายุสามสิบ สี่สิบกว่านี่ บางคนก็บอกว่าไม่เป็นไร ฉันยังทำงานหาเลี้ยงตัวเอง หาเลี้ยงผัวฉันได้ <laughs> แล้วข้างหลัง คนข้างหลัง บางคนมีคนข้างหลังอีกไง คุณต้องทำงานหนักแค่ไหน อยู่ที่ว่าคุณคิดว่าฉันไหว ไหวจริงแค่ไหน คุณอยากไปอยู่ต่างประเทศ เพราะค่าเงินสูง ฉันไหวแหละ พอไปจริงๆแล้ว คุณจะเจออะไร คุณก็ไม่รู้เลยไง คุณต้องคิดหน้าคิดหลังคิดให้ดีๆมากๆเลยนะคะ เรื่องการเงินเนี่ยคุยไปถ้าผู้ชายไม่โอเคเลยนะคะ คุณก็ไม่ต้องคุยต่อ ตัดเลยนะคะ ฉับๆไปเลย ไม่ต้องรอให้เวลาเนิ่นนาน นึกถึงคอมเมนต์ของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่ช่องอื่นนะ ช่องอื่นไม่มีใครมาคุยถามอะไรโอหรอก บอกว่า คุยกับฝรั่งมาสามปีแล้วค่ะ ไม่เห็นเขาจะให้เงินเลย ควรจะคุยต่อไหมคะ โอ๊ตเดาไปเลยว่าความต้องการของผู้หญิงคนนี้ อยากได้ฝรั่งที่ดูแลเลี้ยงดู support เป็นโอ๊ตนะคะ โอ๊ตไม่รอมาถึงสามปีแล้วค่ะ โอ๊ตจะคุยก่อนเลยว่าฉันต้องการฝรั่งที่มีการเงินที่ดี ฉันต้องการให้ฝรั่งมาดูแล support เลี้ยงดูฉัน แล้วก็ครอบครัวฉันด้วย ส่วนฉันจะทำงานไม่ทำงานอันนั้นเป็น สิ่งที่คุณต้องคุยตกลงกับผู้ชายของคุณค่ะ คุณไม่ต้องมาประกาศบอกให้ชาวบ้านรับรู้ก็ได้ มันเป็นชีวิตของคุณ เรื่องการเงินนะ ถ้าผู้ชายไม่โอเค คุณก็แค่ ตัดเขาออกไปเลยค่ะ คุณไม่ต้องไปสนใจเสียงแมงหวี่แมงวัน เสียงนกเสียงกา เสียงใดๆที่โอ๊ตบอกไปนั่นแหละ เพราะเสียงเหล่านั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีแบบที่คุณอยากเป็นนะคะ การที่คุณ เลือกผู้ชายมีเงิน ก็เป็นเรื่องของคุณ ใครจะบอกว่าต้องการชีวิตที่ดีทางลัด ก็ยอมรับไปค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็นจริงๆนะ ใครที่เป็นผู้หญิงเก่งและแกร่ง คุณก็เป็นไปค่ะ ใครที่ไม่ใช่ คุณก็ต้องเลือกผู้ชายแบบที่คุณต้องการ แล้วคุณก็ต้องยอมรับด้วยว่าผู้ชายหลายคนเขาก็จะด่าคุณ โอ๊ตเคยโดนมาแล้ว ก็ให้เขาด่าไปแล้วคุณก็บายบายเขาไป ไม่เห็นเป็นไรเลย ทำไมคุณจะต้องทำตัวเองให้ดูดี เพื่อที่จะได้รับคำชมหรือเปล่าหรือยังไง ก็ไม่ใช่ไหม รายละเอียดในการพูดคุยกับผู้ชายที่คุณต้องการเนี่ยนะ มีเยอะแยะ โดยทั่วๆไปก็ไม่ได้ต่างกัน ไม่ว่าคุณจะหาผู้ชายเพราะเงิน หรือคุณอยากหาผู้ชายเพราะอยากมีเพื่อนคู่ชีวิตเฉยๆ เพราะคุณมีเงินอยู่แล้ว หรือเหตุผลอะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินมาก เกี่ยวข้องกับเงินน้อย ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นๆจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับชีวิตคุณเลย ยกเว้นคุณเปิดรับ สิ่งเหล่านั้นเข้ามา แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันเป็นคนไม่ดีหรือเปล่า ที่ฉันทำแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ใครอยากคุยกับโอ๊ตนะคะ อยากได้คำแนะนำ คุยส่วนตัว ไม่มีส่วนตัวนะคะ คุยในกลุ่ม ไลน์ ค่ะ คุณไปหาลิงก์ในช่อง YouTube นะคะ ใน Facebook โอ๊ตไม่รู้ว่าเคยใส่ไว้ไหม แล้วก็ใน TikTok ไม่น่าจะมีนะคะ ใน YouTube มีแน่นอนช่อง OathkaExamine นะคะ คุณอายุ สี่สิบ ขึ้นไป ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย เข้ามาคุยได้ จะบอกให้ฟังว่าในความต้องการของคุณ คุณน่าจะคุยกับฝรั่งแบบไหน ทำยังไง ปฏิบัติตัวยังไงนะคะ อยู่ที่ตัวเองด้วยนะคะ หลายวิดีโอคุยเอาไว้แล้ว หลายวิดีโอก็คุยไปให้สะใจคนคุย โดยที่ระวังคำพูดมากๆนะคะ โอ๊ตไม่พูดคำหยาบนะ ใครที่ภาพลักษณ์สวยๆ แล้วเขาก็พูดคำหยาบคำแรง อันนั้นก็เป็นคนที่มีคนชื่นชอบเยอะ โอ๊ตก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำเพราะอยากได้คนดูกระแสโซเชียลหรือใดๆ อันนั้นก็แล้วแต่เขาเหมือนกันนะคะ คนเรามีเหตุผลในการทำสิ่งต่างๆ ทั้งนั้นแหละ ก็แล้วแต่เลย หลายคนโอ๊ตก็ไปดูเขานะก็ชอบเขาสวย แต่โอ๊ตก็ไม่ได้ชอบคำพูดที่เขาพูด โอ๊ตก็แยกแยะเป็นนะคะ คุณก็ต้องแยกแยะให้ได้ และจะทำให้อะไรอะไรดีขึ้น แต่คุณจะทำได้ไม่ได้แล้วแต่นะ การที่โอ๊ตพูดว่าทำให้ได้ ทำให้เป็น คืออยากให้คุณคิดและพิจารณาตัวเอง แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ก็ตัวใครตัวมันนะคะ On TikTok, thank you for invited me. I'm not ready now. There are many people would like me to be the host. I don't understand why, because I'm not speak your language, but you also invited me. <laughs> Thank you. ขอบคุณทุกคนที่มาฟังที่มาดูนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ใครที่อยากจะคุยเรื่องหาผู้ชายต่างชาติเป็นแฟน อายุ สี่สิบ อัพไปแล้วเนี่ยนะ เข้าไปในกลุ่มไลน์ได้เลยแล้วคุยกันนะคะ ต้องวิดีโอคอลนะ ใครไม่วิดีโอคอลกับโอ๊ตนะ โอ๊ตไม่คุยกับคุณนะ ไม่ยินดีต้อนรับใดๆทั้งสิ้น หากคุณไม่วิดีโอคอลนะคะ ไปเลยจ้ะ บ๊ายบาย